สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ บรรยากาศหน้าฝนเนาะค่ะ เกษตรบ้านเราค่ะ มื้อนี้สิพาท่านผู้ชมนะคะ มาเบิ่งการเพาะเมล็ดขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้เราสิเพาะเมล็ดใส่ฟองน้ำเนาะค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไปปลูกนะคะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกก็คือเป็นระบบไฮโดรโปนิกน้ำนิ่งนะคะ อันนี้เราเพาะไว้ประมาณ อันนี้จะน่าจะประมาณสิบกว่าวันนะคะ สิบเอ็ด สิบสองวันนะคะ ได้ต้นประมาณนี้นะคะ ก็เพาะไว้เราจะเอาไปลงหลุมนะคะ ลงหลุม อันนี้เป็นเมล็ดขึ้นฉ่ายนะคะ เพราะว่าอยู่บ้านนะคะ มากินขึ้นฉ่าย ไม่ว่าจะเป็นต้มจืด ข้าวต้ม ต้มจับฉ่ายอย่างซี้นะคะ เราต้องใส่ขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ ยิ่งหน้าฝนก็อาจสิมีปัญหาเรื่องของการปลูกในดินเนาะค่ะ ก็ ก็สิมาลองปลูกแบบไม่ต้องดูแลอะไรมากมายเนาะค่ะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกก็คือสิมีน้ำยาเนาะค่ะ น้ำยาเป็นปุ๋ย เอ บี นะคะ หลายท่านอาจสิเคย เคยปลูกเนาะค่ะ แต่ว่าพื้นที่การปลูกหน้าฝนมันก็มีข้อจำกัดนะคะ คือความชื้นในดินมันหลาย แล้วก็โรคแมลงก็หลาย เราก็เลยเอามาปลูกแบบ อ่า พลิกแพลงเอาเนาะค่ะ ปลูกในน้ำนิ่งนะคะ ปลูกแบบไฮโดรโปนิกนะคะ ค่อยๆเติมปุ๋ยลงไปเนาะค่ะ ก็เป็นระบบปลอดภัยคือกันนะคะ ปลูกกินในครัวเรือนเนาะค่ะ อันนี้ก็ปลูกกินในครัวเรือนนะคะ ตกต้นขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ นี่ก็เป็นขึ้นฉ่าย หลายท่านอาจจะเคยเห็นเนาะค่ะ เคยเห็นหรือว่าเคยทดลองแล้วเนาะค่ะ ก็มาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะปลูกในกล่องโฟมนะคะ ในกล่องโฟม พอดีช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะ บ่ค่อยมีแสงแดดนะคะ ต้นขึ้นฉ่ายก็บ่ค่อยได้รับแสงแดด ต้นอาจสิยืดแหน่เนาะค่ะ แต่ว่าก็อาศัยว่าช่วงเวลากลางคืนนะคะ เปิดไฟให้เพิ่นนิดนึงนะคะ เปิดไฟเพื่อให้เขาได้รับแสงบ้างนะคะ นะคะ ว่าการปลูกนี้จะเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าปัญหาหน้าฝนก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านเห็นนี่แหละค่ะ หน้าฝนก็เรื่องของฝนฟ้าอากาศแล้วสภาพอากาศเนาะ ผักหลายชนิดก็แพงเลยค่ะ ในท้องตลาดผักบ่แม่นหลายชนิดหรอก แทบจะทุกชนิดเลยเนาะค่ะ เพราะว่าบางอย่างน่ะ หน้าฝนเขาปลูกยาก ปลูกลำบาก ปลูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นความต้องการของผู้บริโภคก็สูงนะคะ เมื่อสูงแล้วก็ราคาสินค้าก็ย่อมแพงขึ้นเนาะค่ะ อันนี้เราปลูกกินเองในครัวเรือนเนาะค่ะ ปลูกแบบง่ายๆ อันนี้คือหอมเนาะค่ะ ต้นหอมก็ปลูกในกระถางนะคะ ในกระถางมีพื้นที่ไม่เยอะนะคะ ก็ปลูกนะคะ เปลือกไข่ที่ใช้แล้วก็เอามาโรยๆทำปุ๋ยนะคะ ไม่ซีเรียส แมลงกินบ้าง หนอนกินบ้าง คนค่อยกินเนาะค่ะ เหลือคนค่อยกินนะคะ อันนี้ก็เป็นหอมแขกเนาะค่ะ ซื้อมา ซื้อมากินนะคะ แล้วทีนี้เขางอก กินไม่ทันเขางอก เราก็เลยเอามาปลูกในกระถางนะคะ เราก็ค่อยๆตัดใบไปกินเนาะค่ะ ตัดใบไปกินใส่ต้มจืดต้มยำไข่เจียวนี่ อย่างนี้นะคะ อันนี้คือตัดไปแล้ว เขาก็จะงอกขึ้นมาอีกเนาะค่ะ งอกขึ้นมาอีก เราก็เลี้ยง เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะคะ เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะค่ะ เฮ็ดเกษตร อันนี้เป็นต้นขึ้นฉ่ายนะคะ เวลาเราปลูกเราก็จะเอาไปใส่ในหลุมนะคะ เอาไปใส่ในหลุม หลุมเพาะนะคะ หลุมปลูกนะคะ ก็จะใส่ในกล่องโฟมนะคะ อันนี้เป็นกล่องโฟมที่เราเตรียมไว้นะคะ กล่องโฟมเก่าเนาะค่ะ ซื้อมามือสองนะคะ เป็นกล่องอาหารทะเลนะคะ ช่วงหน้าหนาวก็ปลูกนะคะ ปลูก ปลูกเยอะอยู่เนาะค่ะ ปลูก คือปลูกก็บ่ บ่ได้เยอะมาก แค่พอกินนะคะ แค่พอกิน เพราะว่าเราหน้าหนาวก็จะมีพวกพืชผักนะคะ พืชผักที่เขาตอบสนองกับบรรยากาศ ตอบสนองกับอุณหภูมิหลายอย่างเนาะค่ะ ก็อย่างเช่นตระกูลสลัดนะคะ เราก็ปลูกนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะค่ะ เราออกไปเฮ็ดงาน บ่มีเวลาสิมาให้น้ำให้ปุ๋ยดูแลนะคะ ก็ปลูกไว้แบบนั้นแหละค่ะ ก็ขอให้เขามีแสงแล้วก็ดู ก็เบิ่งแบบ เออ น้ำขาดบ่ น้ำระดับน้ำลดลงบ่นะคะ ทุกวันนี้นะคะ การปลูกผักไฮโดรโปนิกเนาะค่ะ ไฮโดรโปนิกนี่ก็เป็นที่นิยมนะคะ เป็นที่นิยมแล้วก็มีข้อจำกัดในเรื่องของบางคนอาจจะบ่มีพื้นที่บ่มีเวลานี่แหละค่ะ ก็ลองศึกษาลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางหนึ่งเนาะค่ะ อาจจะบางคนอาจจะปลูกแบบ โอ๊ย รู้สึกว่าได้ผลดี แล้วก็อาจจะเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมได้นะคะ อาจจะนอกจากเหลือ คือปลูกกินในครัวเรือนน่ะกินบ่หมดเนาะค่ะ เราก็เฮ็ดเป็นอาชีพเสริมนะคะ ปลูก เพราะว่าทุกวันนี้เนาะค่ะ การบริโภคนี่ก็เป็นที่นิยม การตลาดนะคะ นี่ค่ะ รากเริ่มออกมาแล้วเนาะค่ะ ก็จะแช่น้ำแล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิให้แสงเพิ่นไว้แบบนี้แหละค่ะ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายนะคะ หลังจากพอขึ้นฉ่าย เราก็สิปลูก อ่า เพาะสลัดต่อนะคะ อันนี้เป็นกลางเดือนกันยาเนาะค่ะ วันนี้วันที่สิบแปดนะคะ สิบแปดกันยายนนะคะ ก็ช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็คงจะลมเปลี่ยนทิศเนาะค่ะ ลมเปลี่ยนทิศเข้าสู่ฤดูหนาว ก็วางแผนไว้ว่าจะปลูกผักนะคะ ปลูกผักไว้กินเองนะคะ หน้าหนาวเนาะค่ะ มักผักอิหยังเราก็เอามาปลูกเนาะค่ะ เราชอบกินอะไรเราก็ปลูกนะคะ ลดการออกไปซื้อข้างนอกเนาะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนาะค่ะ เราก็ได้ความรู้นะคะ ได้ประสบการณ์การปลูกผักเนาะค่ะ มีเยอะเราก็แบ่งปันนะคะ เพื่อนบ้าน หรือมีเยอะๆก็อาจสิเป็นจำหน่ายนะคะ เป็นอาชีพเสริมได้อีกทางหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ เกษตรบ้านเราเนาะค่ะ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ